รางรถไฟที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรางรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่คือความเปลี่ยนแปลงนะครับของย่านนวนครนะครับ เปลี่ยนแปลงของจริงนะครับ
เชียงรากน้อยขบวนรถที่จอดเทียบราง ที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาชานชาลาความไฟฟ้า
บันทึกบรรยากาศจากสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ เวลา 5:50 น.นะครับ ขบวนรถ 301 นะครับ ก็ มาจอดที่สถานีรถไฟเชียงรากน้อยค่อนข้างตรงเวลานะครับ ตอนนี้ ขบวนรถไฟน่าจะรอสัญญาณไฟเขียวอยู่นะครับ ไฟเขียวมาแล้วนะครับไฟเขียวมาแล้ว ผู้โดยสารก็บางท่านก็ยังไม่ได้ขึ้นขบวนรถนี้นะครับ อาจจะขึ้นขบวนรถถัดไปก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมืดนะครับ ประชาชนย่านนี้ก็เลยยังไม่ได้มาอยู่ที่สถานีกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดช่วงเย็นกว่านี้นิดนึงนะครับแดดร่มลมตกนะครับก็จะมีประชาชนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศอัปเดตนะครับจากย่านสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับก็มีเสาหินนะครับต่อหม้อรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับประมาณนั้นนะครับก็มีการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีความคืบหน้าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ คืบหน้าเล็กน้อยด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีโครงนะครับเห็นโครงเหล็กไหมฮะ โครงเหล็กนะครับ เราจะพา กลับขึ้นมาดูบนสถานีนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ วันนี้ค่าฝุ่นก็น่าจะลดลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะครับ นะฮะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ค่อยมืดนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 5:50 นะครับ ก็ยังมีคนนะครับรอที่จะโดยสารขบวนรถไฟถัดไปอยู่นะครับ อาจจะเป็นขบวน501ขบวนแก่งคอย341หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนคนมารับเรามาหรือยังเนาะ มองซ้ายมองขวาเจอแล้ว ครับ บรรยากาศสถานียามเย็นนะครับก็ยังมีประชาชนนะครับ มานั่งปิกนิกกันนะครับอยู่บ้างนะครับ ต่างคนก็จะเอาพวกเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ของรับประทานนะครับ มานั่งกันนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ก็ แห่มานั่งปิกนิกนะครับ แล้วก็ชมรถไฟกันยามเย็นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ ของย่าน สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้ไม่มีรถไฟมาจอดไม่มีรถไฟ ซ่อมรางมาจอดแต่อย่างใดนะครับ ถ้ามองเข้าไปไกลๆก็จะเห็นฝุ่นอยู่เหมือนพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตัวสถานีรถไฟยามเย็นนะครับ ก็ก่อนจะข้ามทางรถไฟนะครับ ก็มองซ้ายมองขวาสักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อจะมีรถไฟหลงมานะครับ ตึ๋ม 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 ส่วนด้านข้างของสถานีนะครับ ก็มีร้านค้านะครับ วันนี้ร้านค้าไม่ค่อยเยอะนะครับ มีร้านน้ำนะครับ มีร้านปลาหมึกปิ้งนะครับ ก็มีร้านไก่นะครับ แต่ราคาก็อาจจะแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับ ร้านเครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็นไก่ย่างนะครับ
ไม่ชอบด่า
แล้วก็กับแกล้มนะครับ อย่างเช่นพวกเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็มีของทอดด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะครับ มีร้านลูกชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายนะครับ ถัดไปนะครับ เป็นร้านเครปนะครับ เครปญี่ปุ่นนะครับ ทุกคน
เดี๋ยวก่อน
ราคาก็ตามในคลิปเลยนะครับ เราแอบดูกันดีกว่านะครับ ว่าเครปหน้าตาแบบไหนนะครับ โอ้ ครับ น่าอร่อยไหมครับ น่าอร่อยไหม เดี๋ยวเราดูร้านต่อไปนะครับ ทุกคน แดม จะเป็นร้านข้าวโพดนะครับ ร้านข้าวโพด แล้วก็จะเป็นร้านเหล้าปั่นนะครับ ร้านเครื่องดื่มนะครับ มีพวกน้ำผลไม้ปั่นนะครับ น้ำแข็งใสก็มีนะครับน้ำแข็งใส ถัดมาอีกร้านก็จะเป็นร้านปลาหมึกนะครับ ร้านปลาหมึกแช่แข็งนะครับ น่าจะเอาไปปิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม้ละ10 บาทนะครับ น่าจะอร่อยนะครับน่าจะอร่อยเป็นร้านปลาหมึกอะไรวะปลาหมึกย่างนะครับปลาหมึกย่างเจ้าเก่าเลยนะครับเจ้าเก่า ครับ ส่วนใครจะขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็สามารถดูราคาได้นะครับ จะเป็นวินเวียงทอง3นะครับ ก็สามารถนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปตลาดนะครับไปพยอมไปตลาดโรงเกลือนะครับแล้วก็หมู่บ้านต่างๆได้นะครับ ไปแอปบูมก็ได้แอปบูมก็ไกลเหมือนกันนะ ทะลุไปฝั่งนวนครได้นะครับ หรือจะไปจุดอื่นก็คุยกับวินดูนะครับ ครับ เส้นนั้นก็จะออกทาง พระอินทร์นะครับออกทางพระอินทร์ ครับ
มีเหรอใช่ช็อกโกแลตอ่ะ เนี่ยมาเนี่ยมาวางนี่มาค้อนเลย
ก็เก็บบรรยากาศมาฝากท่านที่อยากจะชมบรรยากาศล่าสุดนะครับของ ย่านสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อัปเดตให้ชมนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับเริ่มหิวข้าวแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะครับ แต่กว่าจะมืดก็น่าจะมาสัก 6:45 หรือทุ่มหนึ่งนะครับถึงจะเริ่มมืด พระอาทิตย์อยู่ด้านนู้นนะฮะ ก็ ใครที่จะมานะครับก็สามารถจอดรถจอดมอเตอร์ไซค์กันได้นะครับเรียงรายกันข้างหลังสถานีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเสา ตอม่อรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ไป โคราชนะครับหรือนครราชสีมานะครับซึ่งว่าเขาบอกว่าจะเสร็จ2571นะครับแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเสร็จนะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับ
มองแค่ตามา เมื่อกี้มองตามา ทำไป